เฮ้ยจะตาย
โดนที่ไหนล่ะ นี่ไงโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะ
Still fight and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในช่อง DekWan นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire นะทุกคนซึ่งเป็นเกมที่ผมจะบอกว่าผมเล่นโคตรกากเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะทุกคนแต่ว่ามีเด็กมาท้าผมหนึ่งหนึ่งไว้เออแม่ง มาท้าผมหนึ่งหนึ่งอ่ะเออแบบมาถึงแม่งส่งเลขห้องมาเลยเว้ยมันบอกว่าอยากโดนตบอ่ะเออผมก็จะไปตบมันนะทุกคนแล้วก็ขอไปในคำหยาบล่วงหน้าด้วยแล้วก็ขอเอาไปในความไก่ล่วงหน้าแล้วเราก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค เล่นแค่ Desert ใช่ไหม
ลองด้วย
ตองด้วย พูดเป็นเล่นนะ โอ้แล้วแบบ เล่นไม่เป็นนะครับห้ามใช้โคโน่ใช่ปะ
อืม
บ้าเอ้ยตึงเกิน คือแบบว่าผม ไม่ได้เล่น FreeFire นานมากแล้วนะครับ สเปคบ้ากดไม่ค่อยติด เฮ้ยนั่งตั้งไอวอลเลยเหรอ
ตึง
ยิงนั่งตั้งไอวอลทำยังไงวะ
ปุ่มนั่งมันอยู่ไหน แต่ปุ่มวางไว้ว่ามันอยู่
เอ้ยเล่นไม่ถนัด ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ เออไม่เล่นท่าวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้ยเล่นไม่ถนัดอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยแตกอ่ะแตกเฉยอ่ะแตกเฉยเลยอ่ะ โอเคเรามาต่อกันที่รอบที่สองนะ ลูกซองว่ะทุกคน อุ้ยหัวแตกอ่ะเฮ้ยเกินไปเปล่าหัวแตกเลยอ่ะ เฮ้ย ตึงเกิน เด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะ
มาข้างบนเลยเด็กกระบอก
อ้าวมึงปากดีเหรอวะเด็ก เฮ้ยมันเดินไม่ไปวะ อ้ายเล่นไม่ถนัด เฮ้ยอะตัวตัวตัวเกินไปเป้าเกินตัวเกินไปเป้า
มึงอะไอ้สัตว์
เฮ้ยโดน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 
หลุดหมวกหมวกเกือบหลุด
เกินไป อุ้ยอัดตัวเกินเกินเกิน
อ่าได้
<laughs> อัดตัวเฉยขอโทษนะปะล่ะ
ลิลลี่ลิลลี่
ไม่ได้ตั้งใจครับ มามายิงหัวยิงหัวดีๆละยิงหัวดีๆละ เฮ้ยเมาเมาล็อกเมื่อกี้เมาล็อก
อุ้ย โอ้โห รอ เสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมมันต้องยืนนิ่งด้วยอ่ะเล่นไม่ถนัด ทำไมมันเล่นคล่องย้ำมึงเล่นในไหนเนี่ย
คอม
ใช้โปรแกรมอะไรเล่นอ่ะ
คอมไง
โปรแกรมไอ้สัตว์
ดูเบอร์แท็ก ดูแท็ก
เฮ้ยโดนแต่หัววะ เฮ้ยเมาเมาหลอนเมาหลอน
First blood.
<laughs> อัดตัวนอนหนึ่งอะครับก็คือ ให้อภัยเด็กอ่อนกว่านี้ด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพันหน้าจอเอ้าหลุดหลุดหลุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคมาแล้วตั้งหลักก่อนเฮ้ยเมื่อกี้หน้าจอหลุดเลยทุกคน โอ้ยกดไม่เป็นอ่ะ
First blood.
เอา อัดตัวเฉยไม่ไหวเลยอ่ะ เออ มันยิงนั่งตั้งไอ้บอลกันยังไงวะไหนรำมั่ง โอ้โดนอะไรตัว เฮ้ยดิเซอร์ดิเซอร์ โอ้ย
First blood.
หัวหลุด
โอ้หัวแตกเลยอ่ะ หัวแตกได้ไงวะ เล่นไงวะ
ไม่เล่นไม่เป็นเลย
เล่นสไลด์ไม่เป็นน่ะ
มาเสร็จกูได้จะไหน
First blood.
อ้าว <laughs>
แตกเลย
ก็ดีครับพอดีพี่มันยิงแต่ตัวนะอ่ะตัวโน้นหนึ่งแรงง่า เฮ้ยต่อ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 ย เชี่ยโหยิงสวรรค์เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแตก
เฮ้ย
เอาว่ะโคตรฟุกเลยทุกคนสุดยอดไหม
เดี๋ยวกูเล่นแต่ทองละ น้องหายไปไหนไอ้น้อง อ่าตุ๋ยเด็กเหี้ย
ไม่ได้ตุ๋ยครับมันไอ้นี่ครับ วิ่งมาเจอพอดี อุ้ย
First blood.
เฮ้ยหัวแตกเฮ้ยเกินหัวแตกเลยอ่ะ
นี่หาย ร้อง
เฮ้ย ไม่ได้การแล้วทุกคน เฮ้ยกูกดผิด กูกดผิด อุ้ยเกินเกินเกินเข้าหัวเต็มเต็มเลยอ่ะ อ่ะ
First blood.
เฮ้ย เกินไป เฮ้ยเขาหัวเลยอ่ะ
เฮ้ยจะตาย
โดนที่ไหนล่ะ นี่อ่ะโดนไปล่ะโดนไปล่ะโดนไปล่ะ เอ้าแพ้แล้วเหรอแพ้แล้วเหรอครับนะโม ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ยเอ้ย
ไปแล้วเด็ก
โอ้โหอออดิคอนหนีเลยทุกคนเห็นไหมครับว่า ออดิคอนหนีผมเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ ไม่ไหวเลย โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ